เส้นขนมจีนจ้ะ ยาวเหนียวนุ่ม เป็นกิโลจ้ะ กินเมนูเส้นต้องกินให้สะใจไปเลยจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน เน้นกระชายหลายๆจ้ะ สมุนไพรเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้สาวเลยชวนเพื่อนๆกินขนมจีนน้ำยาป่า หรือว่าข้าวปุ้นน้ำยาป่านะจ๊ะ โรยพริกป่นมาแบบโพดโพจ้ะ ผักเฮามื้อนี้มีชะอม ถั่วฝักยาว ถั่วพู มะระขี้นก ใบแมงลักจ้ะ มาลงมือกินกันเลยจ้า เมนูเอาใจเด็กเส้นจ้ะ จักสิคนได้บ่ เส้นขนมจีนจ้ะยาวเหนียวนุ่ม เป็นกิโลจ้ะ กินเมนูเส้นต้องกินให้สะใจไปเลยจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกัน เน้นกระชายหลายๆจ้ะสมุนไพรเนาะ ลูกชิ้นปลาจ้ะ แซ่บบ่มีกลิ่นคาว ถั่วงอกจ้ะ แซ่บคักจ้ะเมนูเส้น อยู่บ้านสาวเลยจ้ะ สมัยเป็นเด็กน้อยสิมีคนขายขนมเส้นฮ้อนกับน้ำยาเนาะจ้ะ ก็สิใส่ผักลวกนำ มีน้ำกระเทียมดองใส่นำจ้ะ แซ่บ สมัยก่อนจานละ 5 บาท 10 บาทจ้ะ เลิกเรียนมากินทุกมื้อ มะระขี้นกจ้ะหน่วยตะมุตะมิมื้อนี้เป็นตาฮัก กินมือถึงสิเปื้อนได้ก็ ขออภัยเด้อจ้ะเพราะว่ามันแซ่บได้อรรถรสจากกินมือนะ กินแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆเนาะจ้ะ แซ่บสไตล์สาวเลย โดนๆเฮ็ดกินเทื่อนึงจ้ะ น้ำยาป่าแซ่บคัก อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า